โอ้โห ตีเบาขนาดนี้ กี่วันกี่ปีกี่เดือนกว่าจะตายครับเนี่ย มาเติมเงินกับเจ๊น้ำพัฒนาตัวละครกันดีกว่า เจ๊น้ำการค้า เติมเซนีราคาพิเศษ เติมถูกเติมไว เติมปลอดภัยต้องเจ๊น้ำนอกจากนี้ก็ยังมีแพ็คเล็กแพ็คใหญ่แล้วก็คาฟ้าพาสด้วยนะ แพ็คพิเศษก็มีนะครับ ตาม event ต่างๆนะครับ สนใจแล้วก็ไปคลิกที่ลิงก์ด้านล่างกันเลยเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมนน thorpido นะครับ วันนี้ก็วันแรงงานนะครับผมหนึ่งพฤษภากิจกรรมก็มาแน่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างน่าสนใจเนาะอย่างแรกก็เอ่อเริ่มที่ Limited Fashion ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็กดมาคุยก็จะได้ตัว Lollipop มาอันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น buff ที่ใช้ดีเหมือนกันนะกิววอลหกหกอะไรเนี่ยก็อย่าลืมกดใช้กันด้วยนะครับแฟชั่นที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะฮะมาดูกันดีกว่านะครับ ก็จะมีอันแรกเลยคือเป็นเอ่อ Sweeping Girl นะครับ อันนี้เนี่ยก็คือ damage ไร้ธาตุแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ลด damage ไร้ธาตุ สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ใส่ในส่วนหางนะครับ ฝากได้เลือด หกสิบ อันนี้ สอง ล้านนะครับ อาชีพที่ไร้ธาตุเหรอ อืม รู้สึกจะเป็นพ่อค้านะ ใช่ไหมพ่อค้าแล้วก็พวกอชูล่าใช่ป่ะอชูล่า แปดเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่าอาจจะต้องลอง test กันนิดนึงนะครับว่าแรงขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ ต่อมาก็เป็นส่วนหลังนะครับ Bright Light อันนี้ก็เป็นสายเวทนะครับสำหรับเสกนะครับสายแบบ auto spell นะครับ เอ็ม เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ และ Attack Speed เพิ่ม ห้า นะครับ บวก หก คุณก็จะได้ เอ็ม เอ ที เค กับ Attack Speed อีกอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้เพิ่มเยอะนะ ใส่ในส่วนหลังนะครับ ฝากได้เลือด แปดสิบ เลย อันนี้ หก ล้าน อืม นะครับ จุกๆกันไป Blood Sucker นะครับ ส่วนหลังอันนี้นะครับ ก็เป็นของกายภาพ เมื่อกี้เวท อันนี้เป็นกายภาพนะครับ ก็เหมาะสำหรับสาย auto attack นะครับ ที่ใช้ได้ก็จะมีพวกไนคิใช่ไหมพวกสนงสไนนะครับแอสคิอะไรพวกนี้ใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันน่าจะมีหลังอื่นที่ดีกว่า อันนี้ หก ล้านฝากได้ เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค อย่างละ สี่ นะครับผม เอ่อหมาอันนี้จริงๆมันเข้ามาสักพักแล้วนะครับ อันนี้ก็มันจะเข้าชุดธีมกับไอชุดนีออนนั่นเองนะครับ แล้วก็โรซ่า โรซ่านี้ดักแก่แบบดักแก่มากนะครับผม เพราะว่าเอ่อมันเป็นชุดที่ฮอตฮิตมากนะครับ ในช่วงที่ อาร์ โอ เอ็ม ยุคแรกๆมาชุดนี้มานี่คือแบบโหทุกคนใส่กันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะครับ อันนี้ก็ราคา ยี่สิบสอง ล้านสำหรับแฟชั่นอันนี้นะครับ ก็เรียกว่าโหกระเป๋าตังค์สั่นกันเลยนะครับ ชุดนี้นะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณฝากเนาะก็จะได้เอ่อ เอ็ม เอ ที เค นะครับ แล้วก็ เอ ที เค อย่างละหกนะปลดล็อกนะครับ แล้วก็ฝากได้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบนะ อันนี้ก็ถ้ามองในเรื่องของคือยังไงมันได้มาดันเรื่องสมุดอยู่แล้วนะครับสำหรับ tier บนๆเนี่ยผมว่ายังไงเขาก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเขาก็ต้องซื้อเพื่อที่จะดันตัวละครนะเพราะมันฝากสมุดได้ทั้ง เอ ที เค แล้วก็เลือดทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อมาก็จะเป็นหมวกนะครับ อันนี้เป็นหมวกแบบว่า เป็นคล้ายๆแบบ ปีกนกอะไรอย่างนี้นะครับ stat ก็ all stat แล้วก็บวก defense นะครับใส่ในส่วนหมวกนะ ฝากได้เลือดกับ mdef นะครับอันนี้ ต่อมาอันนี้เป็นเอ่อ swan นะครับ ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับ อืมคล้ายๆกันนะครับ แต่อันนี้จะมี สองคีบ อันเมื่อกี้มีสามนะครับก็แล้วแต่ชอบนะครับว่าใครชอบอันไหนนะครับ status ก็บวกคล้ายๆกันนะครับ คล้ายๆกันเลยนะ ต่อมาก็ น่าจะหมดแล้วสำหรับแฟชั่นนะครับผม โอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นกิจกรรม no more working นะครับ for others นะครับ ก็คือ ไม่ต้องไปทำงานให้คนอื่นแล้วอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ก็แบบว่า วันหยุดของเราอะไรอย่างนี้นะครับ มาหยุดกันดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะมี King Polling ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด ชัวร์ไป อันนี้มันก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ของตัว Polling Adventure Record อันนี้นะครับ แล้วก็มาดันตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งของรางวัลก็มีเยอะมากมายเลยนะครับ ส่วนอันนี้ที่ เด็ดๆก็จะมีเนี่ยคูปองการันตีออฟสี่นะครับ ในส่วนผ้าคลุมนะครับผม แล้วก็ จะมีอันนี้จะเป็นส่วนหลังนะครับ เพิ่มนะครับ damage ตีบอสแรงขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ และ monster ด้วยนะ เป็นส่วนหลังที่ตีบอส แล้วก็ได้ base อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็แต่ base อี เอ็กซ์ พี มันตันกันหมดแล้วนะ อันนี้ผมว่า ก็เอามาฝากก็สวยๆนะครับ บวกเลือดตั้ง หกสิบ นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของกิจกรรมอันนี้นะครับผม อ่ะแล้วก็อันนี้มันก็จะมีให้คุยต่อนะครับ I understand ปึ๊บ อ่ะแล้วมันก็ให้ไปตรวจสอบที่ consult นะครับอ่ะแล้วก็ให้มันตามไป แล้วมันก็จะพาเรา เดินมา ตรงไหนเอ่ย ชึบชึบ มาตรงนี้เหรอ อ่ะฮะ แล้วยังไงต่อ มันจะพาเดินไปไหนอ่ะ ไกลมากเลย อ๋อ มาตรงนี้เหรอ ปึ๊บ อ่ะ แล้วไงต่อ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะก็คุยกับ โปโป้นะครับ เป็นแองเจลิงจิ๋ว แล้วก็ให้ไปหาเดวิลูชิ เดวิลูชิ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยากรู้มันจะได้อะไร จัดการซะ โป้งเดียวจอด ปุ๊บ กลับไปคุยกับโปโป้ โอ้ อันนี้ก็จะได้ Adventure Log ด้วยนะครับ เป็นจังหวะที่พอดีกันมากๆ เอาแอปเปิลไปให้นะครับ ครบยัง ปุ๊บ ถ่ายรูปด้วยอ่ะ จึ๊บนะครับ ถ่ายรูปแล้วก็เรียบร้อยครับ ได้หนึ่งแสน แล้วก็ได้ ไอ้เจ้า Diligent Gift Box นะครับ โอเค Diligent Gift Box ก็อันนี้เหมือนเดิมนะก็มีโอกาสสุ่มการ์ดสุ่มเฟืองสุ่ม Eden Coin อะไรต่างๆ แล้วก็ได้ Contribution นะครับผม เอ่ออันนี้ น่าจะได้จาก Pass ไม่เกี่ยว แต่เอาเป็นว่าเปิดเลยละกันนะครับปึ๊บโอเค ได้ล้านหกนะครับ ก็เกลือ เอาไว้แลกมังกรจะมีของ อันนี้น่าจะได้จาก Pass เหมือนกันนะครับ วันนี้ได้เลือด แปดสิบ แล้วก็ โจมตี เผ่า Dark แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ใส่ในส่วนหาง ลด damage จากธาตุ Dark ด้วย เอ่อส่วนอันนี้ก็คือ เอ่อคล้ายๆกับเป็น quest ป่ะ แล้วก็จะได้มีโอกาสจะได้เนี่ยผมลองกดรับดูดิตึ๊ก อ่ะมันก็จะมี quest มาให้เราทำนะครับ ยังอยู่ที่พอนเทล่าเซานะครับ พอนเซานี่ คิดไม่ออกก็คือมาแบบนี้ก่อนนะฮะ ให้ถ่ายรูปเจ้านี้ไปตึ๊ก โอเค ก็จะได้เลยนะครับ อันนี้ก็เลือกได้ว่าจะเอาการ์ดสีอะไรนะครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ โอ้ แถมได้ในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี Pass Polling อันนี้ด้วยนะครับ ก็เจ๋งมากนะครับผม อ่ะ ยังไม่จบเนาะ มันมี Diligent อะไรเนี่ย Panda เหรอ มี Panda มาอยู่นี้ด้วย โอ้ ได้ โนแลน แปดสิบแปด ได้เฟืองด้วยนะครับ แล้วก็ได้พาสอันนี้อีก โอ้โห อันนี้ ได้เยอะสุดๆนะครับ อันนี้ก็มีคูปอง อันนี้บอกไปแล้วเนาะ โอเค แล้วก็ ต่อมาก็ จะมี เอา Holiday Skin กันแล้วกันนะครับ Holiday Skin นะครับ กลับไปที่ Pantera โอเค มันก็จะพามาที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผม ปึ๊บ ก็จะได้อะไรเนี่ย Watcher อันนี้แหละครับ แล้วมันทำอะไรได้อะ อ๋อ เอามาแลกได้เหรอ เฮ้ย เจ๋งว่ะ เอ่อ อันนี้เป็น หมวกเนี้ยเหรอ เฮ้ย เท่ว่ะ อ่า นี่คือเลือกสีได้ จะเอาสีอะไรนะครับผม เออ อันนี้เท่นะ สีขาว เอ่อ แล้วก็อันนี้ได้อะไรเนี่ย Move Speed บวก สามเปอร์เซ็นต์ Damage ตีบอสแรงขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ เชด ของดีเลยเนี่ย แต่ก็ สู้ไอ้หมวก อาหมวยอันนั้นไม่ได้นะ อันนั้นบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่นี่จะได้ Move Speed ด้วยนะ แต่อันนี้มันแลกได้แค่อันเดียวเองเหรอ พรุ่งนี้มันน่าจะมีให้อีกนะ ส่วนนี้เป็น Thunder นะครับผม อ๋อ อันนี้ก็คล้ายๆกันแต่ว่าจะยาวกว่า จะยาวกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะได้เอ่อ คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยนะ ตี monster แล้วก็ อันนี้ไม่รวมบอส เมื่อกี้ตีบอส อันนี้ตี monster ธรรมดา ได้ move speed เหมือนกันนะครับ ฝากได้เลือดกับ defense นะครับผมอ่า Falling Starlight อันนี้ได้ move speed ห้า damage ไร้ธาตุบวกห้านะครับ ฝากได้เลือด หกสิบ อันนี้ในใส่ในส่วนหางนะครับผม อันนี้เอ่อ Shadow Dragon นะครับ ได้ พี เอ ที เค และ P Damage นะครับ ฝากได้ เอ ที เค บวกหกนะครับ อันนี้ ว้าว เจ๋ง อันนี้เห็นเขาบอกว่าดีนี่ อันเนี้ย เป็นปากที่มีคน test แล้วก็บอกว่าแรงกว่าปากกระดูก กระดูกมันเพิ่ม pen ใช่ไหมฮะ แต่อันนี้ได้ทั้ง เอ ที เค แล้วก็ Damage นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะ แล้วก็อันนี้จะเพิ่ม M Pen กับเจาะเกาะเวท ห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ในส่วนหน้า อันนี้ได้ เอ็ม เอ ที เค หก ด้วยนะครับ ถ้าฝาก มีแค่นี้ใช่ไหมอ่ารู้สึกจะมีแค่นี้นะครับ มีแค่ ห้า อัน อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันได้ทุกวันหรือเปล่านะครับอ่า check out the latest skin available unlimited time อ๋อ แล้วก็ ซื้อได้นะครับ คือแจกฟรีอันนึง แล้วก็มีเสียตังค์ อันนี้เป็นปีกราคา ห้าสิบเอ็ด ล้านนะครับผม ได้ทั้ง pen ได้ M pen แล้วก็ all stat บวกสองนะครับ ฝากได้เลือดเก้าสิบ โอ้โหเขียนมันโคตรแพงเลย ปีกคนรวยพูดง่ายๆนะครับ ปีกคนรวย แล้วก็มีเอ่ออันนี้วิ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ move speed ยี่สิบห้า แล้วก็ปลดล็อกได้ เอ ที เค เอ็ม เค หก นะครับผม แต่แม่งอันนี้โคตรเท่เลย Serious นะครับผม เอ่อ อันนี้เป็นชุด Saint Seiya นะครับผม เนี่ยโคตรเท่เลยนะครับ โอ้โห เป็นไง สีขาว นี้แดงดำ อันนี้เหลืองนะครับ เปกัสซัส โอ้โห เยลู เยลูเลยนะครับ อันนี้อันละล้าน ซื้อเพิ่มได้นะ เพราะเขาจะแจก voucher อันเดียวนะ ไม่รู้นะ มันแจกเยอะมันก็ คนมันก็ไม่ซื้อดิใช่ป่ะ อืม แต่ผมว่าอันนี้ควร ควรซื้อเพราะมันแค่ล้านเดียวไง แต่แฟชั่นอันนี้แม่งเท่จริง ยี่สิบหกล้าน ดูตังค์วะ แต่แฟชั่นมันเท่นะพูดถึงนะครับ แฟชั่นมันเท่มากเลย อันนี้มันอยู่ถึงวันไหนเอ่ย Holiday Skin มันไม่บอกว่าถึงวันไหนใช่ไหม จริงมันเดินมาเช็คตรงนี้ได้นะ Holiday Skin นะครับ ตัวนี้จะเป็นคนที่คอยเหมือนสรุปนะ เดี๋ยวลองคุยดูกันนะครับ เอ่อ อันเมื่อกี้น่าจะเป็น World Polling ป่ะ Dueling อ่าฮะ ไม่น่าใช่ Diligent Polling ตู้เมื่อกี้มันไม่บอกเหมือนกันฮะว่าอยู่ถึงวันไหน แต่เอาทำอันนี้กันแล้วกันนะครับ Parallel Gift Box นะครับผม ฮะ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับได้อวตารมานะครับ อ่าแล้วก็อันนี้ก็ ป๊าบ นี่เลยนะครับรับโมล่าคอยไป เออเจ๋งแฮะ โอเคเดี๋ยวผมดูวันที่นิดหนึ่งนะว่า ไอตัว Holiday Skin มันหมดวันไหนนะครับ โอเคก็ Holiday นะครับอันนี้จะหมด วันที่สิบห้าตอนตีห้านะครับก็ถ้าจำก็คือวันที่สิบสี่นั่นเองนะครับใครจะเติมใครจะหาเงินอะไรก็ แนะนำว่าให้ซื้อก่อนวันที่สิบห้านะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมันจะมีวันที่ห้านะครับมันจะมีตัว Chaotic Invasion Outer World มานะครับตัวนี้มันจะ คล้ายๆกับไอ้การ์ดบราดนะครับหรือ Water นะครับที่เป็นกิจกรรมเนาะก็คือ เอากรามคริสตัลนะครับไปสุ่มได้ ซึ่งก็จะมีโอกาส รอบแรกมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าได้ก็คือ ก็จบนะครับแต่ถ้าไม่ได้รอบที่สองได้การันตีแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ใครที่จะเอาการ์ด Biochemistry Baphomet นะครับก็เตรียมเงินเอาไว้ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ นอกจากนี้เนี่ยคือให้ดู status ของ เจ้าตัวการ์ดมานิดหนึ่งแล้วกันนะครับคือบวก All Stat สองนะครับ P Damage ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดว่า status ไหนมันถึงหนึ่งร้อยสิบเก้าคุณก็เอา P Damage ไปเลยอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครทำทั้งหมดนี้ได้เนี่ย หนึ่งร้อยสิบเก้าเนี่ยก็ โอ้โห P Damage สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จุกๆไปเลยนะครับผมอันนี้ก็สายกายภาพ สายเวทก็ได้แต่มองตาปิบๆนะครับ <laughs> แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้เวอร์ชันนี้เนี่ย เขาจะใส่คุณสมบัติในการบวก damage เวทเข้ามาในการ์ดใบนี้หรือเปล่านะแต่ต้องรอดูมันเข้านะครับผมก็ลุ้นเหมือนกันว่า เออเวทมันจะมีผลหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่ามันได้แต่กายภาพเนี่ยมันเหมือน ลูกค้าก็จะแบบยังไงอ่ะมันก็เหลือกลุ่มน้อยลงใช่ไหมแล้วตอนนี้ meta wizard ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เอาเพิ่มเวทเข้ามากิจกรรมนี้อาจจะ ขายไม่ค่อยออกนะครับยกเว้นสุลต่านที่เขาจะทำปลดล็อกอย่างเดียวนะครับ ก็คือปลดล็อกได้ เอ็ม ดี เค บวกสิบสองนะเพราะเขาจะเน้นแบบ เก็บรายละเอียดดันค่าตัวละครฝากสมุดเนี่ยเห็นไหมได้ เอ็ม เดฟ ได้เลือดอะไรอีกนะครับ คือถ้าสุลต่านเนี่ยเขาทำอยู่แล้วนะครับไม่ว่าเขาจะเล่นเวทหรือเปล่าเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามัน ตรงเนี้ย มันบวกเวทด้วยเนี่ยโอ้โหผมว่าเขาเขาต้องจัดหลายใบอยู่นะครับแล้วที่จะตามมาคือการ mini boss ก็อาจจะขาดตลาดเหมือนกันนะครับ ใครที่จะทำนะครับ ก็เตรียมนะครับกลางคริสตัลเอาไว้ สิบสอง อันนะครับผมแต่ว่า เท่าที่ผม จำได้เนี่ยมันจะมีกิจกรรมพิเศษมา แล้วก็เป็นแพ็คพิเศษเนาะเติมแล้วมันจะได้การคริสตัลนะครับ รู้สึกจะได้ ห้า อันนะเพราะฉะนั้นเราก็หาเพิ่มอีกประมาณ เจ็ด อันนะครับใครมีการ mini boss ก็เตรียมมาไว้นะครับใครไม่พอก็อย่างน้อยเตรียมไว้ขั้นต่ำอ่ะสักเจ็ดใบนะครับถ้าแพ็คพิเศษไม่มาคุณก็ค่อยซื้อเพิ่ม หรือว่าอาจจะซื้อรอไว้ก่อนก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครมีงบ budget อะไรยังไงเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าก็ สนุกสนานกันเช่นเคยนะครับ เอ่อก็จะมี challenge ด้วยนะครับเนี่ยแบบที่ผมเพิ่งพูดไปนะครับก็คือ ได้การคริสตัลนะครับถ้าลงสิบครั้งเนาะ คือ week หนึ่งมันจำกัดรางวัลแค่ห้าใช่ไหมแต่คุณลงต่อได้ต่อให้คุณไม่ได้รางวัลนะครับพอคุณลงครบสิบรอบคุณก็จะได้การคริสตัลมาอีกอันหนึ่งแต่ว่ามันจำกัดเวลานะครับเจ็ดวันนะ อ๋อแล้วก็ได้โนแลนอะไรด้วยนะครับผมแล้วก็ มันก็จะมีแพ็คพิเศษนะครับเนี่ย แพ็คพิเศษนะครับเพิ่มขึ้นมานะ แล้วคุณก็สามารถที่จะซื้อโนแลนการ์ดได้ ห้าสิบอันในราคา แปดแสน นะครับ จากเดิมล้านหนึ่งนะก็ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค ตึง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  แล้วก็ไอ้วันที่ห้า มันจะมี Panda Polling ด้วยนะครับ เอ่อ Limited Card Crafting Guarantee Rate up to Second Attempt อ่ะก็คือ ไอ้การ์ดบาโฟนั่นแหละนะครับผม แล้ววันที่สิบก็เป็นแมงทอง นะครับโอ้มันมาต่อๆกันเลยนั่นเนี่ย แมงทองหมดวันที่ยี่สิบห้านะครับผม วันที่สิบเอ็ดมีลิลลี่นะครับ อันนี้ก็แจกของเล็กๆน้อยๆนะครับ มี York Polling Test อันนี้มาวันที่สิบสองนะครับ อันนี้ก็แจก เซนนงเซนนี Diligent Gift Box อะไรเหมือนเดิมนะครับผม ก็ไม่ค่อยมีอะไรที่เหลือนะครับมี Celebrate Donation อันนี้ก็ เหมือนเดิมเอาขยะมาแลก นะ แล้วก็ Deviling Collection ก็คือให้หา Deviling หา Heavenling นะครับ อ่า refresh ทุกๆตีห้า ก็คือจะได้ซื้อของในราคาถูกลงอะไรประมาณนี้เหรอ แล้วก็จะได้รับของฟรีด้วยนะครับ เดี๋ยวรอมันเข้ามาแล้วเดี๋ยวมารีวิวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค ก็ กิจกรรมในเดือนพฤษภาก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเค ขอให้ทุกคน โชคดีนะครับผม สวัสดีครับ